หัวเราะ
เหนื่อย หัวเราะเหนื่อย
โทษ โทษ
หัวเราะมากตดนะลูกเหรอ
มีพมาหัวคอนค่ะ
เยอะ
เขามองกล้อง
ไอ้บิว
มันชอบ
มึงเจ้าแรงฮะ หัวคอนนะ
มันชอบ
ก็ชอบก็นั่นแหละ หัวฟัดหัวเหวี่ยง
พอแล้ว
เขาอยู่มองกล้อง